สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับผู้ที่กำลังติดตามช่องแม่โป๊พารวยนะคะสำหรับงวดนี้มาช้าไปนิดหนึ่งนิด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 ใกล้จะถึงวันออกแล้วพอดีติดภารกิจเยอะมากเลย แล้วก็ ลูกชายติดโควิดนะคะ ยุ่งก็ไม่มีเวลาทำแล้วก็ไม่ คือ เป็นช่วงที่ต้องจัดงานเตรียมงานก่อนปิดสงกรานต์ก็เลยไม่มีเวลา ได้มาคำนวณหวยให้กับพวกเราเนาะ เอาไปถ้าซื้อไม่ทันน่าจะซื้อทันอยู่เนาะ ก็ฝากให้ทุกท่านนะคะ ถ้างวดนี้ เข้านะคะก็ฝากทุกท่านได้กด ติดตามนะคะกดติดตามช่องแม่โป๊บพารวยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำเนาะ สำหรับงวดวันที่16มีนาคม2565นะคะ ก็ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณแนวทางที่ให้นี้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไปดูอย่างรวดเร็วเลยนะคะสำหรับงวดวันที่16มีนาคม2565นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ผู้จัดชอบเลข2นะคะชอบเลข2วิ่ง8 <laughs> นะคะ สำหรับเลขที่ให้ก็จะเป็น มีทั้งหมดอยู่ เช่นเดิมนะคะ8ตัวด้วยกันแล้วก็จะมีตัวกันให้นะคะก็จะมี28 72 38 32 87 85 71 52ส่วน3ตัวนะคะ972 982และสังเกตช่วงตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมานะคะปีใหม่เป็นต้นมาจะมีศูนย์ เกือบทุกงวดเลยนะคะ ก็เลยการไว้ให้แล้วกันเนาะ9นะคะ90กับ07ถามว่าชอบไหมก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่กันไว้ให้เฉยๆเพราะว่าสังเกตว่ารัฐบาลนะคะตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยศูนย์จะมาเกือบทุกงวดนะคะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเน้นให้ก่อนเนาะ ตัวเน้นเดี๋ยวเน้นให้แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ค่ะสำหรับตัวเน้นก็จะมี28 72 38นะคะก็ให้ทุกท่านไปดูนะคะเพื่อถูกใจไว้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าชอบผ่าน ถ้าชอบถ้าไม่ชอบกดผ่านถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่โป๊พารวยด้วยแล้วก็หวังว่าทุกท่านคงได้รวยรวยรวยแล้วก็ขอบคุณวันที่1และวันที่16เหมือนทุกๆวันทุกครั้งที่ผ่านมานะคะรวยๆกันค่ะสวัสดีค่ะ